มาต่อกันที่เรื่องของภาคธุรกิจกันบ้างนะคะพลวัตที่เปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้นะคะบรรดานักธุรกิจระดับสูงเองก็มีการรวบรวมนะคะความคิดเห็นแล้วก็วันนี้เรานำมาฝากกันค่ะซึ่งต้องยอมรับว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงทำให้บรรดานักธุรกิจนั้นต้องตามให้ทันเทคโนโลยีและสิ่งที่ทำให้ธุรกิจอยู่รอดก็คือต้องมีนวัตกรรมที่รวดเร็วแล้วก็ตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงได้ทันท่วงทีค่ะ
ในงานสัมมนาเรื่องธุรกิจไทยในวันที่โลกไม่เหมือนเดิม บรรดาผู้บริหารจากบริษัทต่างๆ ได้สะท้อนมุมมองในการทำงานเอาไว้อย่างน่าสนใจ เริ่มที่นางชฎาทิพย์ จูตระกูล CEO แห่งสยามพิวัฒน์กล่าวว่า เมื่อผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงทุกวัน ผู้ประกอบการจึงต้องเปลี่ยนแผนและกลยุทธ์อย่างต่อเนื่องอยู่เสมอ และถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องคิดก่อนทำก่อน และทำได้เกินเป้าหมายเสร็จก่อนเวลา สามารถให้กำเนิดนวัตกรรมหรือสิ่งใหม่ๆในที่เก่าได้ นอกจากนี้หากจะเก่งแบบยั่งยืนได้ต้องมีพันธมิตรทางธุรกิจ และศึกษาข้อมูลให้มากด้วยความเข้าใจ ด้านนายธีรนันท์ศรีหงษ์กรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทย และประธานกสิกร Business Technology Group กล่าวว่า สิ่งสำคัญ 2 ประการที่ทำให้องค์กรต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอคือลูกค้า เพราะกำลังซื้อและการตอบสนองต่อเทคโนโลยีของคนในแต่ละเจเนอเรชันก็แตกต่างกัน นอกจากนี้ประเทศไทยได้กลายเป็นศูนย์กลางของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ทำให้การมองตลาดต้องกว้างไกลกว่าเดิม ไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศ แต่ยังรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงในภูมิภาคอาเซียนและอีก 3 ประเทศใหญ่ในเอเชียตะวันออก คือจีน เกาหลีใต้และญี่ปุ่น ในขณะที่นายธีรพงศ์ จันศิริ ประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยยูเนียนกรุ๊ปกล่าวว่า ประเด็นที่เจ้าของกิจการจะต้องติดตามในยุคปัจจุบัน คือเรื่องของสงคราม การก่อการร้ายและภัยธรรมชาติ ส่วนแนวทางการอยู่รอดก็คือต้องรู้จักเข้าถึงข้อมูลให้ลึกซึ้ง เน้นการพัฒนาคุณภาพคนและการพัฒนาที่ยั่งยืน
ผมคิดว่าทุกบริษัทเนี่ยนะครับก็จะต้องพยายามค้นหา จุดแข็ง ของตัวเราเองของบริษัทของเรา ต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าทำไมเราถึงจะอยู่รอดได้ในธุรกิจที่เราอยู่นะครับเราจะต้องมีความคิดใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่จะนำเสนอให้เกิดความแตกต่าง นอกเหนือจากสิ่งที่มีอยู่ในตลาดหรือสิ่งที่คู่แข่งมีอยู่นะครับอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถอยู่รอดได้นะครับ
ปิดท้ายกันที่นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Advanced Info Service มองว่าช่วงเวลาเพียงแค่ 5-6 ปีที่ผ่านมา โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จำนวนผู้ติดต่อถึงการผ่านอินเทอร์เน็ตมีสูงถึง 32% ระบบดิจิทัลจึงเป็นปัจจัยและขุมพลังแหล่งใหญ่ในการขับเคลื่อนธุรกิจ ทั้งนี้ต้องไม่ลืมว่าโลกหมุนเร็ว ผู้ประกอบการจึงต้องปรับตัวให้เป็น นวัตกรรมที่บริการลูกค้าจะต้องครอบคลุมที่สุดการศึกษาข้อมูลลูกค้าต้องเข้าถึงความต้องการอย่างลึกซึ้ง และสุดท้ายนโยบายของภาครัฐจะต้องสนับสนุนการดำเนินการของเอกชนด้วย Smart Biz เศรษฐกิจติดจอ รายงาน
เพราะในวันที่โลกไม่เหมือนเดิมเราเองต้องปรับตัวให้เร็วนะคะแต่สิ่งสำคัญก็คือพื้นฐานในชีวิตประจำวันก็ยังคงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะที่หลายฝ่ายเนี่ยพยายามที่จะผลักดันแล้วก็สร้างโอกาสทางธุรกิจให้เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกับมุมมองของผู้บริหารแต่ละท่านที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ